เหรียญ จ.ป.ร.ช่อชัยพฤกษ์รัชกาลที่ 5 ด้านหลังจะมีคำว่าอันเฟื้อง หมายความว่าอย่างไร ไปดูกัน สวัสดีครับ ชื่อนนท์ ธนบัตรและเหรียญสะสมนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วผมก็ได้พูดถึงหน่วยเงินโบราณในสมัยรัชกาลที่ 5 ไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมาต่ออีกสักนิดนึง เหรียญ จ.ป.ร. ช่อชัยพฤกษ์ในรัชกาลที่ 5 จะมีด้วยกัน 4 ชนิดราคา คือโสฬส อัฐ เสี้ยว และซิก ด้านหลังจะมีคำว่าอันเฟื้อง หมายความว่าอย่างไรเพื่อนๆรู้ไหมครับ เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะรู้แล้ว แต่เผื่อเพื่อนๆบางคนที่ยังไม่รู้นะครับ ไม่ใช่เหรียญเฟื้องนะครับ อยากรู้ความหมายว่าแปลว่าอะไร เราไปดูพร้อมๆกัน
มาดูเหรียญซิกกันก่อนเลยนะครับ ซิก 2 อันเฟื้อง จะมีเลข 2 ไทยอยู่นะครับ ก็หมายความว่าเหรียญซิก 2 อันเท่ากับ 1 เฟื้อง หรือ 2 ซิกเท่ากับ 1 เฟื้อง ส่วนตัวเลขด้านล่างก็จะเป็นจุลศักราชที่ผลิตเหรียญนะครับ เหรียญซิกจะมีจุลศักราชเดียว คือ 1238
เพื่อนๆดูในวงกลมสีแดงนะครับ 2 ซิกเท่ากับ 1 เฟื้อง
เสี้ยว 4 อันเฟื้อง หมายถึงเหรียญเสี้ยว 4 อันเท่ากับ 1 เฟื้อง หรือ 4 เสี้ยวเท่ากับ 1 เฟื้อง เหรียญเสี้ยวจะมี 3 จุลศักราชนะครับ คือ 1236 1238 และ 1244 อัฐ 8 อันเฟื้อง ก็หมายถึงเหรียญอัฐ 8 อันเท่ากับ 1 เฟื้อง หรือ 8 อัฐเท่ากับ 1 เฟื้อง เหรียญอัฐจะมี 3 จุลศักราชนะครับ คือ 1236 1238 และ 1244 โสฬส 16 อันเฟื้อง ก็จะหมายถึงเหรียญโสฬส 16 อันเท่ากับ 1 เฟื้อง หรือ 16 โสฬสเท่ากับ 1 เฟื้อง เหรียญโสฬสจะมี 2 จุลศักราชนะครับ คือ 1236 กับ 1244
เพื่อนๆหลายท่านก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ แต่เผื่อเพื่อนๆบางคนที่เพิ่งจะมาสะสม หรือไม่ได้อยู่ในวงการสะสม ก็อาจจะยังไม่รู้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ